ค่ะสำหรับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ได้เกิดขึ้นแล้วบอสโจได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้วค่ะ และมี เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่า คือมีแต่เรื่องดราม่าไม่อยากติดตามวงสาวน้อยแล้วล่ะ
อืม
เราก็เลยอยากออกมาพูดเกี่ยวกับคำว่าดราม่าว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เข้าใจว่าบางครั้งคำว่าดราม่าก็ไม่ได้รุนแรงเสมอไปค่ะ
สำหรับช่วงนี้โอเค
ค่ะ
อ่าสำหรับกรณีสำหรับประเด็น
ประเด็นร้อนแรงเมื่อวาน ที่เพิ่งบอสโจเพิ่งออกมาเคลียร์ไหม
สรุปประเด็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงดีกว่าเนาะอันหนึ่งสองสามสรุปประเด็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่เนาะกระแสหลายอย่างเลยกระแสรถตั้งครั้งแรกตั้งแต่กระแสรถตู้ของน้องอุ๋งอิงว่าทำไมคนที่เคยขึ้นรถตู้กับอุ๋งอิงทำไมถึงแยกรถออกมา
อ่ะอ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วกระแสล่าสุดก็กระแสของช่างแต่งหน้าอุ๋งอิง
ค่ะ
ที่ล่าสุดไม่ได้มาแต่งหน้าให้อุ๋งอิงแล้วเกิดกระแสที่ว่ามีคอมเมนต์มีโพสต์อะไรจนบอสโจได้ออกมาโพสต์เตือน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องว่าการจะโพสต์จะอะไรในที่สาธารณะให้เราระวังนิดนึง
ค่ะ
อ่านี่ก็คือล่าสุดเมื่อวานนี้ทางบอสโจยมนินทร์นะครับผมผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้อ่าออกมาชี้แจงในช่อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็บอกประมาณว่าบอกกรณีเรื่องรถตู้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
รถตู้ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่อุ๋งอิงเข้ามาใหม่ๆอ่าน้องอุ๋งอิงก็คือยังไม่มีประสบการณ์แล้วคุณแม่ของน้องอุ๋งอิงแม่หน่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือด้วยปัญหาสุขภาพด้วยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ไปกับอุ๋งอิงทุกงานก็เลยให้แม่นมติ๋มอ่าแม่ติ๋มกุสุมา
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นคนดูแลดูแลอุ๋งอิงอ่าพอดูแลอุ๋งอิงเสร็จคือน้องยังไม่มีประสบการณ์เนาะน้องต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ ช่วงแรกอะเนาะ
เจอคนเจออะไรมากมายคือน้องจะรับมือตรงนี้ยังไงกับแฟนคลับด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องมีคนดูแลอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 และอีกอย่างการการที่จะไปทำงานแล้วก็ขึ้นเวทีแต่ละที่บางทีเวทีแต่ละที่ก็มีเพลงที่เสริมเข้ามาก็เหมือนการบีบงานกันก่อนกับแม่นมติ๋มแล้วก็
ครับ ครับ อืมครับผม
เหมือนกับการวางตัวอะไรด้วยก็แม่นมติ๋มจะเป็นคนสอนนะคะแล้วก็ทั้งร้องออกเสียง
ครับผม การร้องการรำด้วยครับ
ใช่ค่ะก็เลยช่วงแรกจะเป็นแม่นมติ๋มเนาะที่ที่นั่งรถไปกับน้อง
อืม ครับผม
แต่ว่าช่วงหลังมาก็คือน้องอิงก็เริ่มมีกระแสขึ้นแล้วก็เหมือนน้องอิงก็มีมืออาชีพขึ้นไงพี่น้อง
ครับ อ่า
ก็ก็เรียกได้ว่าคือน้องก็พัฒนาตัวเองไปทุกวันแล้วแล้วก็สามารถที่จะ
คือได้
ไม่ต้องเรียนรู้กับในเรื่องบางเรื่องแล้วเพราะเรียนรู้มาหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม ก็ถือว่าอุ๋งอิงก็อยู่มาครึ่งปีแล้วอ่าก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วแล้วก็น้องก็เป็นคนที่ตอนนี้ก็คือถือว่าเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆแล้วคนหนึ่งแล้วทีนี้ตอนนี้กระแสของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงคือกำลังโด่งดังกำลังเป็นกระแส
ค่ะ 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 ค่ะ
พอเป็นกระแสแล้วปุ๊บ คนที่ต้องมาช่วยดูแลอีกคนหนึ่งก็คือคุณแม่ก็คือแม่หน่อยอันนี้ก็ต้องไปด้วยกับน้องทุกงานเพราะว่ากระแสของน้องกระแสข่าวด้วยอะไรด้วยแฟนของน้องก็เยอะแยะมากมายก็ต้องมีคนมาดูแล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะพอมีคนดูแลเสร็จแล้วปุ๊บพอคุณแม่ไปกับน้องทุกงานแล้วแม่นมติ๋ม
ค่ะ
ซึ่งก็คือเหมือนถ่ายทอดให้น้องหลาย ๆ อย่างแล้วแม่ก็คืออยากมีความเป็นส่วนตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือคำว่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้คืออยากนั่งรถของส่วนตัวของตัวเองใช่ไหมสาวสี
อ่า ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็เหมือนที่คุยเคยคุยกับสาวสีแหละว่าการนั่งรถส่วนตัวเวลาไปไหนมาไหนมันจะสะดวก
ค่ะ ใช
เวลาเราจะแวะตรงไหนพักตรงไหนเวลาเราอยากแวะซื้ออะไรอยากแวะเข้าห้องน้ำมันก็สะดวกมากกว่าที่จะนั่งกันหลาย
่ ค่ะ
ๆ คน
อ่าอย่างสมมุติไปหลายๆคนนะคะ
อ่าครับ
ก็คืออย่างไปสองคนเราก็
อืม
อย่างถ้าโจอยากจะแวะอีกที่หนึ่งพออยากจะแวะอีกที่หนึ่งก็คือก็ต้องได้แวะสองที่นะคะ
ครับ ครับผม
บางท่านก็คืออาจจะไม่ได้อยากแวะกับเราก็ได้ มันก็เหมือนกับการให้เกียรติกันเนาะการที่ออกไปนั่งรถส่วนตัวของตัวเองเนี่ยก็เป็นแม่นมติ๋มที่ว่ามันก็จะสะดวกกว่าด้วยแล้วก็คุณแม่คุณพ่อน้องก็จะได้สะดวกเหมือนกันเผื่อเขาอยากไปกลับไปพักผ่อนเร็วเผื่อคุณแม่ต้องแวะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับผม อืม ครับผมอันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรเนาะประเด็นตรงนี้แต่ทีนี้กระแสมันยังไม่จบไงกระแสมันขึ้นมามากมายเนาะว่าคนจะเอาไปตีข่าวว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรื่องกรณีรถตู้ว่าทำไมเขาถึงแยกออกไป
ไม่มีอะไร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนบอสโจนะครับผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเรียกมาคุยเรียกคนในรถตู้มาคุยเลยคือ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกันก็น่าจะเป็นปัญหาที่เราเล่ามานี่แหละอ่าก็คืออยากจะมีความเป็นส่วนตัวบ้างอะไรบ้างแต่ถ้ามีปัญหากันจริงๆบอสโจก็บอกว่าอยากจะให้มันจบฤดูกาลก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีนึงว่ายังไงแล้วก็คือมันเหลืออีกแค่เก้าวันแปดวันเก้าวันเองมันจะจบฤดูกาลอยู่แล้วอยากจะให้เราทนเอานิดนึง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็การที่อย่างอ่ามันประเด็น สองสาม วันมาเนี้ยคือ
ค่ะ
คือเรื่องช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยประเด็นน้องช่างแต่งหน้าเนี่ยก็เป็นประเด็นมาเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
บางคอมเมนต์ก็คืออยากจะให้แบบว่าเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างคืออันนี้มันเป็นวิจารณญาณมันเป็นคำตัดสินมันเป็นความคิดของผู้บริหารแล้วว่าเราต้องเคารพในการตัดสินใจของผู้บริหาร
ค่ะ
เรื่องตัวนี้เป็นเรื่องภายในเราไม่รู้หรอกว่าคือคนในองค์กรน่ะสองร้อย
ค่ะ
สามร้อยคนน่ะองค์กรใหญ่ๆทุกองค์กรแหละผมเชื่อว่ามันต้องมีปัญหากันอยู่แล้วเข้าใจไหมคนมาอยู่ด้วยกันหลายๆคนร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันแต่ปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาภายในเราอยากจะให้เขาเคลียร์กันภายในก่อน
ค่ะ เข้าใจค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราในฐานะแฟนคลับแฟนเพลงอ่าที่รักแล้วก็ติดตามหมอลำเนี่ยเราก็สนับสนุนเขารอติดตามเขารอบทสรุปของเขาดีกว่าไม่อยากให้เราไปก้าวก่ายหรือว่าไม่อยากให้เราไปออกคำสั่งอยากจะให้เราไปใช้คำสั่งกับผู้บริหารเกินไปว่าต้องปลดคนนั้นคนนี้พอคนนี้ทำไม่ถูกใจก็ให้ปลดคนนี้อะไรเงี้ยทั้งๆที่คือเขาก็ไม่ได้ขาดลามาสายในเรื่องของงานของเขาก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง
ค่ะ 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 ใช่
แล้วเราจะไปปลดเขาได้ยังไงคืออยากจะให้คุณเข้าใจผู้บริหารนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่การที่จะผิดใจกันบ้างในองค์กรมันก็เป็นเรื่องปกติที่ในความไม่เข้าใจกันเนาะแต่ก็ก็เข้าใจแฟนคลับ
ครับ ครับผม
เอฟ ซี นะคะที่พอไปเห็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับศิลปินที่ตัวเองรักและชื่นชอบ
ครับ อืม
และด้วยอายุน้องด้วยก็ยังเด็กก็เหมือนออกมาปกป้องลูกของตัวเอง
ครับ
ออกมาปกป้องศิลปินที่ตัวเองรัก แต่คุณก็ต้องยอมรับในเอ่อเขาเรียกว่าคำตัดสินใจของผู้บริหารด้วยว่าเขาตัดสินใจได้เท่านี้ไม่จำเป็นต้องไปถึงกับขั้นบอกว่าจะไม่ติดตาม
อืม อืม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 
ช่องสาวน้อยไม่ติดตามสาวน้อยแล้ว เพราะว่าบอสโจไม่ใส่ใจ
อืม
เอฟ ซี
มันมันมีบางคอมเมนต์ให้เลือก
มันเออเออ
ต้องเลือกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือทำไมเขาต้องเลือกล่ะใช่ไหมล่ะมันไม่ได้เหตุผลร้ายแรงใหญ่โตขนาดนั้น
ต้องเลือกอ่ะเออ ค่ะ ใช่ราวของในความที่จะต้องมีทะเลาะหรือผิดใจกันมันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องในองค์กรแต่
อืม ครับผม
เอฟซีสามารถเป็นห่วงได้นะ
อืม
เอฟ ซีก็ไม่ได้ผิดบอสโจก็ไม่ได้ว่า
ครับ
เอฟ ซีเลย
อ่า
แต่ เอฟ ซี ก็ดันไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดบอสโจ
อืม
คอมเมนต์ด่าเข้าไปนะคะคอมเมนต์ว่าให้บอสโจนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งที่มันรู้สึกเราฟังแล้วมันรู้สึกว่าคุณเป็นคุณไม่ใช่ เอฟ ซี แล้วนะคุณเหมือนปลุกปั่นน่ะ
อืม อืมอืมอืม
คำนี้บอกว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิงแล้วจะรู้สึกเอ้า
อืม
ทำไมจะไม่มีอุ๋งอิงล่ะคะทำไมจะไม่มีน้องล่ะคะคุณปลุกปั่นเพื่ออะไรใช่ไหมในเมื่อตัวน้องเองนะน้องก็ยังไม่ได้ออกมาทำท่าทีใดๆหรือว่าออกมาว่าน้องจะไม่อยู่เลยนะน้องก็ปกติทำงานทุกวันของน้องไปเนาะแต่เป็น
อืม อืม คือ อืม อืม
เอฟ ซี ที่เป็นห่วงมากไปหน่อยก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่า
แต่เขาต้องเข้าใจนั่นแหละเข้าใจในมุมประมาณ
อ่า
เอฟ ซี
ค่ะ
เอฟ ซี ก็คือเป็นห่วง
ค่ะ
เขาก็รักอีกเหมือนลูกเหมือนหลานแต่ก็เป็นห่วงน้องอะไรเงี้ยไม่อยากให้มีใครมามีปัญหากับน้อง
อืมค่ะ ค่ะ
อ่าไม่อยากให้น้องเขาเรียกว่าไม่สบายใจแต่น้องเป็นศิลปินอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วว่าอยู่กับคนหลายๆคนน้องจะได้ต้องต้องได้เรียนรู้ตรงนี้ได้เรียนรู้ในการการใช้ชีวิตอยู่กับคนหมู่มากมันต้องมีปัญหากันบ้างแหละนี่คือการเขาเรียกว่าน้องๆได้เรียนรู้นะ
ค่ะ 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 ใช่แต่ เอฟซี
อืม
ก็ถ้าถามว่าห่วงได้ไหมห่วงได้แต่
ครับ
ให้ เอฟ ซี ลองย้อนดูกลับไปดูคลิปเก่าๆของน้องหรือว่าการทำงานของน้องแล้ว
อืม
เอฟ ซี จะรู้ว่าน้องเป็นคนเข้มแข็งคนหนึ่งเลยนะ
อื ม
น้องเป็นบุคคลที่เข้มแข็งคนหนึ่งไม่ว่าจะเจออะไรน้องก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปนะคะโดยที่ไม่ได้เอาดราม่าตรงนั้นมาใส่ใจอะไรสักนิดแต่ถ้าถามว่ามันไม่ใส่ใจเลยมันไม่มีหรอกมันต้องมีคิดบ้างแหละคนนะเนาะคนเรามีความรู้สึก
อืม อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าน้องเข้มแข็งนะเท่าที่สาวสีได้ติดตามน้องมารู้สึกว่าเออเด็กคนนี้เป็นเป็นเรื่องผู้ใหญ่เกินที่วัยนี้จะรับได้ก็ยังรับได้อย่างเงี้ย
อืม
เราจะใช้คำอาจจะไม่ค่อยถูกใจในบางครั้งหรืออาจจะไม่ถูกก็มี เอฟ ซีก็แฟนคลับก็สามารถแนะนำเราเข้ามาได้
ครับ ครับผม
เราก็ก็ยินดีแล้วก็ชอบอยู่นะเวลาแฟนคลับที่เขามาคอมเมนต์ในช่องเราก็เหมือนกันเขาอาจจะรู้รู้ลึกรู้จริงกว่าเราจากเราเนี่ยคือทำข่าวในหลายๆข่าวก็คือในหลายๆวงคณะหมอลำหรือศิลปินหลายๆท่านแต่แฟนคลับจะมีอยู่ท่านแบบว่ากลุ่มหนึ่งเนี้ยที่เขาติดตามเฉพาะคนแล้วเขาจะรู้ลึกรู้จริงนะบอโจ้แล้วเขาก็จะมาคอมเมนต์มามาบอกเราในในในคลิปของเราแต่ละคลิปเพื่อให้เราเนี่ยได้ได้รู้นะคะว่าความจริงเป็นอย่างนี้นะประมาณนี้อันนี้ก็ดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาแนะนำเราเนาะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งคำว่าดราม่าก่อนว่า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืมอืม
เนี่ยที่มันเป็นประเด็นว่าเออดราม่าจนไม่อยากดูดูแล้วสาวน้อยดราม่าเยอะ
อืม
คืออย่างที่บอสโจบอกค่ะว่า การที่มันมีดราม่าเพราะว่าเราทำงานทุกวันมันมีเรื่องให้มีเรื่องให้เกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีกับไม่ดีเนาะ
ครับ อืม อืม
แต่ดราม่านะคะพี่น้องไม่ใช่คำว่าดราม่านี่จะเป็นเรื่องไม่ดีนะ
ครับ
เพียงดราม่ามันเป็นคำคำเป็นคำแสลงอะที่บอกว่าเป็นข่าวลือหรือข่าวจริงหรือเป็นข่าวที่ไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วพอมันมาใส่กับหัวข้อข่าวเราก็สามารถอธิบายได้แค่สั้นๆไง
ครับ
เวลาเราใส่หน้าปกหรือพิมพ์เป็นหัวข้อนะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะกว่านั้นก็คือลงไม่ได้เขาให้ใส่แค่ร้อยร้อยตัวอักษรนะคะ
อืม ครับผม
สำหรับช่องเนาะและก็ดราม่าก็คือเป็นเรื่องที่ซีเรียสถึงแต่ว่าไม่ถึงกับว่าซีเรียสเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีในบางเรื่องที่เราใส่คำว่าดราม่าไปนะคะแต่ก็ไม่ได้ข่าวเนื้อในข่าวนะคะไม่ได้รุนแรงเลยนะคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ปลุกปั่นไม่ได้โยงด้วยค่ะ
อืม ครับผมนี่แหละเพราะฉะนั้นคำว่าดราม่ามันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นข่าวที่ไม่ดีหรือข่าวอันนี้เสมอไปเนาะเออก็เหมือนเปรียบเสมือนเหมือนละครละครดราม่าก็เป็นละครที่เข้มข้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ละครที่แบบว่าอาจจะเป็นออกแนวซีเรียสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืมอยากจะให้มองเข้าใจตรงนี้แล้วก็เหมือนในข่าวถ้าเขาเขียนปกว่าดราม่าก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซีเรียสแล้วเข้าไปฟังก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ว บางข่าวที่ใส่คำว่าดราม่านั่นก็คือเรามาวิเคราะห์กันว่าจริงหรอมันเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวจริงนี่แหละความหมายของคำว่าดราม่ามันหลากหลายความหมายเยอะเกินจากที่ลองไปค้นหาดูนะคะตามพจนานุกรมก็มันเป็นทับศัพท์อ่ะมันเป็นคำทับศัพท์อ่ะพี่น้อง
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืมโอเคครับ
ค่ะอันนี้ก็เคลียร์ประเด็นเรื่องคำว่าดราม่าเนาะอาจจะใช้หัวว่าดราม่าแต่ข้างในอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคะอยากให้ฟังก่อน
ครับผม ครับ โอเค
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มานำเสนอมุมมองของคำว่าดราม่าให้แฟนคลับเอฟ
ครับ ครับผม
ซี ได้ฟังกันเนาะว่ามันหมายความว่าอย่างไงแล้วก็ชี้แจงเรื่องราวในวงองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยากให้เป็นหน้า